Dan hendaklah engkau ingat. Nah, dan hendaklah และ engkau และท่านนั้นน่ะ hendaklah hendaklah จะต้อง จำต้องจำเป็น hendaklah ตัวเนี้ย และจำเป็นที่ท่านนั้น ingat di dalam hati engkau รำลึกหรือระลึก ในงัด ระลึกอยู่เสมอว่า di dalam hati engkau ในหัวใจของท่าน ท่านนั้นจะต้องรำลึกอยู่ในหัวใจของท่านอยู่เสมอ ต้องจดจำงะจำ ว่าซอยาว่าแท้จริง อัลลอฮฺตะอาลา telah memberi nikmat ia akan di kau แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น telah memberi nikmat ia ย้อนกลับไปที่ลัฟซุลจลาละอัลลอฮฺ อัลลอฮฺนั้นน่ะ telah memberi nikmat พระองค์ได้ทรงประทานความโปรดปราน อาการดีเก่าแก่ท่าน ประทานอะไรให้ Dengan beberapa nikmah yang besar-besar ด้วยกับบรรดาความโปรดปรานบรรดานิอ์มัต yang besar-besar วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ซึ่ง ใหญ่ๆทั้งนั้น เนียมัตเหล่านี้เป็นเนียมัตที่ใหญ่เสียเหลือเกินเนี่ย yang besar-besar นะใหญ่ double ใหญ่ ใหญ่ double ใหญ่ก็บอกว่าใหญ่ๆเป็นเนียมัตซึ่งใหญ่ๆเนียมัตซึ่งใหญ่ๆเนี่ยมันอะไรบางทีนึกไม่ออกอีกก็เลยต้องอธิบายต่อไปว่า dan iaitu และคือ ไอ้เนียมัต yang besar-besar เนี่ยที่ว่าใหญ่ๆและคือ segala anggota anggota engkau คือบรรดาอวัยวะของท่านนั่นเอง รู้ไหมล่ะว่ามันเป็นเนียมัต นี่แหละเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่แล้วทำไมมีตาเนี่ย ตอนนี้นะมีตาอยู่เนี่ยไม่รู้คุณค่าหรอกนะ เป็นต้อขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเริ่มจะรู้คุณค่าแล้ว มองไม่เห็นขึ้นมาแล้วก็จะรู้คุณค่าแล้ว บอดสีขึ้นมาแล้วก็จะรู้คุณค่าแล้วนะ มีรูหูนะตอนนี้มีรูก็มี อะไรก็แย่ได้อะไรก็แย้งได้ไม่ได้ใส่ใจได้หรอกแต่วันไหนมันลองตึงขึ้นมาแล้วแล้วก็วันไหนมันอู้มันมีแต่เสียงวีดอย่างเดียวมีแต่คลื่นเสียงอย่างเดียวฟังอะไรก็ไม่ได้ยินเนี่ย จะรู้ค่า มือไม้ขาแข้งเรี่ยวแรงทั้งหมดเป็นนิอามัตเนี่ยวันนี้ยังมีอยู่จะโลดโผนยังไงก็เอาได้ทำได้หมดแหละจะวิ่งขนาดไหนทำเวลาขนาดไหนทำได้หมดแหละ แต่ต่อมาเรี่ยวแรงมันลดลงขาแข้งไม่เหมือนเดิมนะเข่าก็ไม่เหมือนเดิมนะไอ้ของเดิมก็ให้มานะมันเป็นของแท้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเทียมต้องไปถอดเอาของแท้ออกเอาของเทียมใส่เอาพลาสติกใส่บ้าง นะเอาเหล็กใส่บ้าง แล้วเราก็จะรู้ว่ามันมีคุณค่า ตอนนี้ไม่รู้หรอก ต้องให้แหกซะก่อน พอแหกมาแล้วเป็นแถบได้ไหมหนึ่งแหก สอง หายไปเลยสิหนังนะหายไปเลยสิ ไอ้ข้างปองมอไซค์มันทับเนี่ย หนึ่งแหกคือแหกไปกับพื้นถนนเนี่ยมันกินไปเลยนะ ทีนิ้วหายไปเลยนะนิ้วหนึ่งนะ ไอ้ตอนที่ยังไม่โดนนะตอนยังไม่คว่ำละแหมมันมันแล้วก็ก็ต้องยกหน้าด้วยนะ ต้องยกหน้าด้วยนะ เห็นสาวๆนี่จะมาขับธรรมดาไม่ได้เราต้องยกหน้า ยกหน้านิดนึง แล้วก็นู้นมันตั้งต้นนะตั้งแต่ตีนสะพานน่ะ ตีนสะพานของมันป่านะไป ไปแล้วไปถึงโค้งเรียนสวนรัฐละเบาจริงแล้วก็เริ่มจากเรียนโค้งสวนรัฐไปยันนู่นอีกทีนึงนู้นแหละปั๊มคันเทน ไม่ได้รู้เราว่าชาวบ้านเขาเนี่ยทั้งเมืองอ่ะโอ้โหจะอื้อไปหมด มันมันของมันอยู่คนเดียว ไอ้นี่จับมันได้แล้วก็เอาใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เอาเสียงนั่นแหละ รู้มันยังไง เดี๋ยวเวลาแหกไปแล้วทีนี้ก็เป็นไงเออเดี๋ยวสี่สิบแล้วขับมอไซค์ตัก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 ค่อยๆไป แล้วไอ้แค่แหกมันยังดีดิถ้ามันหักเลยมันยังไงล่ะ ใช่หรือเปล่าล่ะขาแข้งหักไปเลยตายไปเลยเนี่ยถามว่าพ่อแม่จะเป็นไง นะต้องนึกบ้างนะ แล้วของพวกนี้มันไม่ใช่ของเราสักทีเขาให้มาต้องดูแล ของของแกได้ไงล่ะมือมือไม้ ขาแข้งลูกตาจมูกปากลิ้นเนี่ยอวัยวะร่างกายของแกเนี่ยมันของแกเลย อัสสลามุอะลัยกุมของแกก็เก็บรักษาไว้ให้ได้นะอย่าให้เน่าเปื่อยนะ แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ยังไงมาล่ะ ก่อนก็ไม่มีละได้มาไงมาใครก็ให้มา มันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของเรานั้นเขาให้เราดูแล บรรดาอวัยวะในร่างกายทั้งหมดนี้เป็นเนียมัตที่ใหญ่ๆเหลือเกินยังวาญิบอาตัสอังเกาเมมาเลรองเนี่ย ซึ่งจำเป็นเหนือท่าน เมื่อมาเลรองาต้องปกปักรักษามันไม่ใช่ไปตะบี้ตะบันให้มันพังให้มันหักให้มันเสียหายไม่ใช่ ของก็ฝากให้ดูแล นะ Dan mensyukurkannya แล้วก็ต้องสำนึกในบุญคุณ แปลว่าทำให้เป็นการสุกร สำนึกในบุญคุณ นะงางากลับไปที่เสกลังกูต่อ ต่อบรรดาอวัยวะเหล่านี้ที่อัลลอฮฺประทานให้ ต้องกระทำให้เป็นการสุกรด้วยนะเอาอวัยวะเหล่านี้มาใช้ในการสุกรต่ออัลลอฮฺ นะรักษาปกปักรักษามันแล้วก็แสดงออกซึ่งการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺประทานให้ Maka jika tiada memelihara engkau akan dia ฉะนั้น jika tiada memelihara engkau akan dia ถ้าหากว่าท่านไม่ปกปักรักษาดูแลมันแล้วไซ akan dia akan segala anggota บรรดาอวัยวะของท่าน nescaya แน่นอน jawab อยู่ตรงนี้ Selagi jadi saksi semuanya atas atas engkau selagi ต่อไปในภายภาคหน้า selagi jadi saksi semuanya จะเป็นพยาน jadi saksi นี่แปลว่าเป็นพยาน จะเป็นสักขี saksi นี่มาจากคำว่าสักขี ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสักขีเป็นพยาน semuanya ทั้งหมดนั่นแหละอวัยวะทั้งหมดนั่นแหละ atas engkau เป็นพยานบนท่านนี่หมายความว่าไง เป็นพยานบนท่านก็แปลว่าเป็นพยานปรักปรำเล่นงานท่านมันจะเป็นโจทย์เล่นงานท่านท่านจะตกเป็นจำเลยนะ Pada hari kiamat ในวันกิยามะฮ์ Seperti firman Allah Ta'ala อาทิเช่นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่าหรือแปลว่าเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า เพราะมันเรื่องเกี่ยวข้องกันกับประโยคก่อนหน้านี้ ประโยคที่บอกว่าจำเป็นที่พวกท่านนั้นจะต้องรักษาแล้วก็แสดงความซึ่งการชุกรในอวัยวะทั้งหลายที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานให้ ถ้าหากว่าท่านเนี่ยไม่รักษาต่อไปในภายภาคหน้าอวัยวะเหล่านั้นมันจะกลายมาเป็นสักขีพยานที่ปักปรำปรักปรำท่านในวันกิยามะฮ์